สวัสดีครับ พบกับ Car Culture Thailand นะครับ วันนี้เราไม่ได้พูดกันถึงเรื่องรถนะครับ แต่เรามีกิจกรรมนะครับที่สามารถทำร่วมกับรถได้นั่นก็คือ พาน้องสุนัขสี่ขาไปเที่ยว อ้าว ไปกันเลย
สวัสดีครับ ผมนิกจาก BKK Dogster ฮะ
ชื่อส้มนะคะ อันนี้เจ้า Chico ค่ะ เป็นน้องหมาพันธุ์ Bordercollie ก็เป็นหมาต้อนแกะที่ใครๆรู้จักกันอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ ถ้าติดอันดับก็คือฉลาดอันดับหนึ่งของโลก
โอ้ครับผม BKK Dogster เนี่ยเราทำอะไรบ้างครับผม
อ๋อผมรับจูงหมาครับ แล้วก็ boarding หมาฝากหมาที่บ้าน feel เหมือนฝากอยู่ที่บ้านนะครับ เหมือน
อ่า
ไม่มีขังกรงแล้วก็นอนอยู่กับเรา ปล่อยอิสระเลยครับ
ดีเลย
แล้วก็มีพาไปเดินตามสวนสาธารณะ
อ่า
ยาวๆ วันหนึ่งสองสามรอบฮะ
แนะนำตัวน้องหมาหน่อยได้ไหมครับแต่ละตัวชื่ออะไรบ้าง
อันนี้มาเฟียครับ อันนี้เวเดอร์ อันนี้เจไดอันนี้ดาติ อันนี้ของลูกค้าฮะ
โคลัมเบีย ฮะ
โคลัมเบียมาจากโคลัมเบียใช่ฮะ อันนี้ลีออนฮะ เจ้าของเป็นชาวอังกฤษครับ
อ๋อ
ฝากไว้เดือนหนึ่งฮะ
อ๋อ
โอ้ แล้วที่เขาอยู่ด้วยกันนี่อยู่ด้วยกันได้แบบนี้เนี่ยเรามีเทคนิคในการสอนยังไงบ้างฮะ
น้องเรีย
อ๋อปกติหมาฝรั่งเขาจะ train มาอยู่แล้วครับไม่ค่อยจะมีปัญหา
หมาเนี่ยต้องอายุประมาณกี่เดือนครับเขาถึงจะฝึกได้ครับ
คลาสของเด็กหมา puppy class ครับจะเป็นประมาณตั้งแต่3เดือนถึง4เดือนฮะกำลังดี
ที่เราจะฝึกหมาเนี่ยหมาที่เราไม่รู้จักเนี่ยเราต้องทำไงก่อนฮะ
ต้องสอนให้เขาเดินอยู่ในสายจูงให้ได้ก่อนครับ
อ่า
เวลาไปเดินมันจะได้เดินง่ายเขาจะได้ไม่ดึงไปทางซ้ายไม่ดึงไปทางขวาเราควรให้เขาเดินขนาบข้างเราหรืออยู่ข้างหลัง
ฮะ แล้วที่หมาไม่รู้จักเลยอย่างตัวนี้เนี่ยพอจะสอนได้ไหม
<laughs> ถ้าทางจะยากมากครับ
ทำไมฮะ
<laughs> ไม่น่าจะรู้เรื่องครับตัวนี้ <laughs> ตัวใหญ่มากเลย
ไหนไหนลองคุยกับมันดูหน่อยได้ไหมครับว่ามันกัดไหมเราต้องทำไงฮะ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อย <laughs> เก่งมากเลยครับ ฝากติดตามเพจ BKK Dogster นะฮะ ก็มีทั้ง Instagram แล้วก็ Facebook ครับ ผมรับจูงอยู่แถว สาทร สุขุมวิทเอกมัย แล้วก็สีลมฮะ รับจูงน้องหมา ชั่วโมงเดินเป็นชั่วโมงอะครับ พาเดินเป็นกรุ๊ปก็ได้ แล้วก็วันอาทิตย์จะมีเป็น Doggy Day Out ฮะ ก็พามาเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ฮะ
นี้เจ้าชิโก้ค่ะเป็นน้องหมาพันธุ์ Bordercollie ก็เป็นหมาต้อนแกะที่ใครๆรู้จักกันอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า
ถ้าติดอันดับก็คือฉลาดอันดับหนึ่งของโลก
โอ้
แต่ความฉลาดของเขาอ่ะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย
ครับ
ฉลาดมากเรียนรู้ไวถ้าไม่สอนก็พังง่ายเหมือนกัน
โอ้โห
คุณส้มพามันขับรถมาเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยบ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะปกติชิโก้จะอยู่ในกรุงเทพด้วยจะไปเที่ยวตามร้านอาหารคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยคือที่บ้านเป็นคนชอบ ออกไปกินข้าวข้างนอกก็จะ ไปกินข้าวกันหาร้านที่หมาเข้าได้บ้างเดี๋ยวนี้ในกรุงเทพอะค่ะเริ่มมีที่ที่ให้น้องหมาเข้าได้เขาอาจจะแบ่งโซนค่ะเช่นในห้องแอร์เนี่ยได้เหมือนกันแต่จะแบ่งโซนนี้เท่านั้นที่น้องหมาอยู่ได้แล้วก็
แล้ว ถ้าจะพาน้องหมาไปนั่งรถเล่นเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อันดับแรกเลยถ้าคนรักรถผ้าคลุมเบาะ จะมีผ้าคลุมเบาะสำหรับของน้องหมา มันก็จะมีเกี่ยวเบาะหลังสองข้าง เกี่ยวเบาะหน้าตรงหัวคนขับกับคนขับด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อน้องหมาคนไหนอึหรือฉี่หรือยังกั้นไม่อยู่หรืออ้วกหรือเวียนหัว มันก็จะลงแค่ตรงผ้ารอง เราก็เก็บไปทำความสะอาดได้
ปกติเราพาชิโก้ไปนะครับ ก็ ในรถข้างหลังก็ขึ้น เราจะปูผ้านะครับ หลายครั้งเราก็จะมีของเล่นทิ้งไว้ให้น้องนิดนึงน้องก็จะเพลิดเพลินเวลาไปเที่ยวนะครับแล้วก็จะนอนตรงนี้ได้ แล้วก็หลักๆก็พยายามฝึกน้องครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยพาไปเนี่ย แรกๆก็ให้พาไปใกล้ๆแล้วก็พาไปบ่อยๆก่อน สัก ทำซ้ำๆนะฮะน้องก็จะชินแล้วก็จะเริ่มเดินทางระยะทางไกลได้ง่ายขึ้นเป็นปกติครับ
แล้วเราหมาเราควรจะให้เขากินอาหารยังไงบ้างฮะก่อนจะเดินทางอะไรเงี้ย
จริงๆสำหรับชิโก้นี่ปกติเลยครับ แล้วก็เวลาสมมติถ้าขับรถระยะทางไกลนิดนึงเนี่ยสักชั่วโมงกว่าๆหรือ2ชั่วโมงไม่เกินนี้ก็ ควรจะจอดแวะข้างทางให้น้องเขาทำธุระนิดนึงนะครับ ก็ดูดีๆแถวนั้นอาจจะมีเจ้าถิ่นมีอะไรเงี้ยฮะก็ จอดให้น้องทำธุระส่วนใหญ่อาจจะเป็นปั๊ม พอน้องทำธุระเสร็จแล้วเราก็ช่วยจัดการ พื้นที่บริเวณนั้นให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ
แล้วหมาบางตัวมันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวก อาเจียนหรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ยแนะนำยังไงบ้างฮะ
แนะนำว่าอย่างที่บอกครับคือต้องทำให้น้องชินก่อน ส่วนใหญ่ที่หมาเมารถเนี่ยมักจะเกิดจากการที่เราอาจจะไม่ค่อยได้พาออกไปนะครับ ก็เริ่มต้นอย่างที่บอกอาจจะไประยะทางใกล้ๆบ้าน แล้วก็ไปบ่อยๆ แต่อย่างชิโก้เนี่ยชิโก้จะนั่งรถเที่ยวตั้งแต่ยังไม่ถึงขวบ จนตอนนี้ชิโก้4 ขวบแล้วก็ ธรรมดาแล้วไม่มีปัญหาเลยครับ
อันดับ2ก็ต้องมีปลอกคอกับสายจูง อันนี้สิ่งสำคัญ อันนี้คือของที่ยังไงก็ต้องพกพา ส่วนของชิโก้ก็จะมีกระเป๋า พ่อเอากระเป๋าให้แม่หน่อย จะมีเป็นกระเป๋าหมาค่ะ นอกจากกระเป๋าคนแล้วจะมีกระเป๋าหมา1ใบ อันนี้คุณพ่อเขาจะเป็นคนถือตลอด ให้คุณพ่อถือ จะมีกับชิโก้จะมีกระเป๋า1ใบ ในกระเป๋าก็จะมีน้ำ มีขนม มี ทิชชู่เปียก ทิชชู่เปียกอันเนี้ยเอาไว้ใช้สำหรับแบบ เขาร้อนหรือว่าบางทีเราขึ้นรถเขาเลอะค่ะ เขาเลอะอะไรอย่างเงี้ยก็เช็ด
ก็เชฟ
แล้วก็จะมีสายสำรอง
เป็นสำหรับสุนัขโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ไม่ อันนี้คือสายสำรองสมมติรีบแล้วเราไม่รู้ว่าเราหยิบสายจูงขึ้นรถมาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
ติดตัวไว้เสมอ
ใช่ ชิโก้มานี่ ชิโก้นั่งลง อ่ะชิโก้นั่งชิโก้จะนั่งอ่ะจะนั่งตรงนี้แล้วมันจะเห็นหนูไหมล่ะลูก ใช่โดยประมาณนี้แล้วก็จะมีอีกนิดหนึ่งก็จะมีหวี
อ๋อเพราะว่าเป็นขนยาว
ใช่เพราะชิโก้ขนยาวใช่เพราะชิโก้ขนยาวก็จะมีหวีอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆที่อยู่ในกระเป๋าอะไรเงี้ยและที่ขาดไม่ได้นะคะก็จะมีถุงเก็บอึอันเนี้ยก็คือเวลาไปข้างนอกเราต้องเคารพสถานที่ทุกที่ที่เราไป เพราะว่าจะทุกสถานที่อ่ะเขามีทั้งคนชอบหมาและคนไม่ได้ชอบหมา เพราะฉะนั้นถ้าลูกเราควบคุมไม่ได้อยู่แล้วว่าเขาจะอึหรือเปล่าถ้าอึ ก็ต้องเก็บเสร็จทิ้งถังขยะ ให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของชิโก้ก็จะมีอันนี้ค่ะเป็นแชมพูพกพาอีกตัวหนึ่งหนูจะยืนขวางทางแม่ทำไมอะลูก แล้วแม่จะเห็นอะไรแม่
ได้
แล้วก็จะมีแชมพูพกพาค่ะตัวนี้มันจะเป็นแชมพูจริงๆปกติอะจะไว้อาบน้ำแต่ตัวนี้เวลามาต่างจังหวัดสำหรับชิโก้อะ เวลาวิ่งบนหญ้าอะไรเงี้ยบางทีมันจะมีเศษดินเศษหญ้าเขาอาจจะคันหรือเขาอาจจะแพ้ตกเย็นอะไรเงี้ยจะเอาตัวเนี้ยผสมน้ำเจือจางแล้วก็เช็ดเท้าเขามันสามารถเช็ดได้อะไรเงี้ยค่ะ ไปไหนคะมานี่ค่ะไม่ต้องอ้อนค่ะกลับมานี่ค่ะจะไปอ้อนทำไมคะ ชิโก้จะไปไหนคะ
ไม่เป็นไรขำดี
ชิโก้คะ ชิโก้คะ
อ่า
มันจะมาฉี่ตรงขาแม่ได้ยังไง
ไม่หาดิ
ชิโก้งง
ชี้
นั่งลง
เลย
นั่งลงในคร่าวๆของชิโก้ก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดมาค้างต่างจังหวัดจะมีที่นอนเขาด้วยเราจะพกที่นอนมาเองบางคนบางรีสอร์ทบางแห่งเขาจะไม่อนุญาตให้ น้องหมาขึ้นบนเตียงบางคนเขาจะมีผ้าเลยค่ะเป็นผ้าคลุมเตียงอีกชั้นหนึ่ง
ถ้าคนจะติดตาม น้องชิโก้เนี่ยติดตามได้ที่ไหนบ้างไง
ชิโก้จะมีเพจค่ะชื่อ Chico Bordercollie ตอนนี้ต่อด้วย Dog Review ก็ได้กับ IG ค่ะ IG ก็คือ Bordercolliechico search คำว่า Chico ก็จะขึ้นจะมีหมาสีขาวดำหน้ายิ้มยิ้มนั่งอยู่ในเพจ Chico กับใน IG ก็จะเป็นรีวิวที่พักที่เที่ยวร้านอาหารคาเฟ่ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆที่น้องหมาไปได้ส่วนตอนนี้ชิโก้ก็มีตัวแชมพูขึ้นมาด้วยความที่เขาเป็นหมาชอบเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือภูเขาเราก็เลยทำแชมพูสำหรับเขาขึ้นมา ปกติเวลาไปทะเลอะค่ะชิโก้จะเล่นน้ำแล้วเอาตัวลงไปคลุกทรายเล่นตั้งแต่พระยังบิณฑบาตอยู่อะค่ะจน 10 โมง 11 โมงเราเอาเขาขึ้นมาเพราะฉะนั้นการที่เราเอาเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะมีความเลอะความสกปรกก็คือเราก็จะให้เขาอาบน้ำล้างตัว แต่ของชิโก้ตอนนี้ค่ะก็คืออ้างอิงมาก็คือเล่นน้ำทะเลเยอะเราก็เลยทำแชมพูตัวหนึ่งขึ้นมาเวลาเราอาบน้ำเงี้ยค่ะมันจะต้อง สะอาดดับกลิ่นเราก็เลยได้สูตรตัวนี้มาเป็นสูตรโอเชโนค่ะ โอเชโนก็คือกลิ่นเขาจะสดชื่นสดชื่นเหมือนอยู่ริมทะเล ข้อสำคัญคือใช้แชมพูไม่ต้องใช้ครีมนวด เพราะว่าครีมนวดบางทีลงกับผิวขนน้องหมามากๆไม่ดีอาบน้ำสะอาดเสร็จแล้วต้องเป่าให้แห้งนะคะถ้าเป่าไม่แห้งจะเกิดเชื้อราหรือจะเกิด hot spot สำหรับน้องหมาความชื้นขึ้นมาจะเป็นโรคผิวหนังได้อีกตัวหนึ่งตอนแรกทำมีโอเชโนแล้วชิโก้ชอบมาเขาใหญ่มากเขาใหญ่เนี่ยมาประจำเลยประมาณแบบปีละแบบ 3-4 รอบจะมีอีกตัวหนึ่งชื่อมอนเต้มอนเต้ตัวนี้ค่ะ กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นหอมดอกไม้เหมือนดอกไม้บนภูเขาหอมหวานๆกลิ่นวานิลาก็จะเข้ากับตัวของเขาอยู่เหมือนกันเวลาพาชิโก้มาเขาใหญ่จริงๆบางคนอาจจะบอกเฮ้ยมาเขาใหญ่ไม่ต้องใช้แชมพูก็ได้แต่เขาใหญ่เนี่ยบางทีอะ ฝนตกเลอะเขาใหญ่เนี่ยคือมันมีความชื้นมีหญ้ามีดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ เวลาก่อนเข้าที่พักเราจะให้เขาล้างเท้าเอาน้ำผสมก็ได้ค่ะหรือว่าเราจะแบบล้างขาเขาด้วยแชมพูได้เลยเท้าเขาก็จะสะอาดมันจะไม่มีความชื้นอยู่แล้วก็เป่าให้แห้งเราจะมีไดร์เป่าขน อันเล็กๆอะค่ะของคนพกไว้เป่าเท้าน้องหมาเอาเดี๋ยวมา test กลิ่นนะคะมี2กลิ่นมีโอเชโนกับมอนเต้ค่ะ อ่ะอันนี้โอเชโนก่อนกลิ่นทะเลค่ะ <laughs> ส่วนอันนี้เป็นกลิ่นมอนเต้นะคะจะเป็นภูเขาจะเป็นหอมสดชื่นสดชื่นกลิ่นหวานๆ ตอนนี้มีลงในตาม ออนไลน์ต่างๆแล้วก็มีลงที่ Pet Grooming มีสระว่ายน้ำหมา Pet Shop อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลากหลายที่เลยเข้าไปดูใน IG หรือใน Facebook ได้
น้องหมามาเที่ยวกันนะครับที่ Solitude เขาใหญ่นะครับ บรรยากาศดีที่กว้างนะฮะ
หมากูนี่มันฉลาดจริงเว้ย ครับมันชื่ออับดุลนะฮะเป็นหมาของกูเขาฮะเขาฝากไปเลี้ยงไว้ฮะรูปร่างก็เหมือนเจ้าของนะ
แหม
อ่ะเดี๋ยว มีอะไรจะสอบถามไหมว่าอับดุลเนี่ยฉลาดขนาดไหนถามยังไงดี
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ได้
รู้ไหม
รู้
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
อีโต
ล้อรถ
เลนโซ
เชียบ
ช่วงนี้โควิดนะครับ ก็อาจจะไม่สะดวกไปนอกสถานที่สักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีน้องหมานะครับ อย่าลืมนะฮะ The Solitude เขาใหญ่นะครับ ที่กว้างมีที่สำหรับน้องหมาด้วยนะครับ ก็ต้อนรับทุกคนนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Car Culture Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ผมป๋าป้องทีมงาน BKKdogster และคุณส้มต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ